ได้เวลากินข้าวแล้วค่ะ เจ้าภาพต้อนรับดีมากเลย
กินข้าวตอนแปดโมง
จะมากินก่อนเจ้าภาพนี่
เจ้าภาพกำลังตำบักหุ่งอยู่ ทางนี้บ่ไหวแล้วสิหลับแล้วอะนะ คือคันบ่กินตอนนี้นอนเลย เพิ่นได้ต้มไก่นี่พี่น้องต้มไก่หนึ่งไก่โอ้ยแจ่ว พูนสาวยาหยีกำลังป้องแรงป้องแรงเฮ็ดหยังก่อ กับอีแม่เพ่น
สาว สาวยังยังสาวเพชรนั่นแหล้ว
อ๋อบ่โอ้ยขอโทษ <laughs> นี่ไงเจ้าบ้าน
เจ้าบ้าน
เจ้าบ้านคือบ่มากินข้าวกับอันไทแขกเนาะ
ใจฟาร์ม
ชาวบ้านว่าว่าล่างหนาเลย
<laughs> เจ้าบ้านนั่นบ่ทันได้เช็ดหน้าหัวก็เช็ดหน้า
เขามาหอดแล้วเนาะเขามาหอดก่อนนะ
ป๊าดมันนั่น มันร่มรื่นมันแบบว่าเขียว
นี่หรอ
เนาะ
มันต้นไม้มันใหญ่ไปแล้ว
กว่าแต่เก่าแบบบ่คัก
ตรงนี้กี่ไร่ลูก
สี่ไร่ครับ
สี่ไร่ทั้งหมดเนี่ยเนาะ
ใช่
เพื่อแป๊บเดียวไม่เนาะ
เฉพาะอันนี้แมนครับ
มาตอนนั้นยังเป็นนั่นขี้ฝุ่นไงอยู่เลย
อืม
นะ
ต้นไม้มันใหญ่แล้ว
ถ้าเบิ่งของเฮากลับไปถ้าเบิ่งต้นไม้มันไง
ของหนูก็เหมือนกันแหละต่อไปอ่ะ
ถือแป๊บเดียว
มันจะแป๊บเดียวแล้วมันก็จะโต มันจะแบบ
ย่าข่อยอั่นโทรมาอัปเดตอยู่เด้ว่าอั่นต้นทุเรียนข่อยมันถอดยอด <laughs>
แตกยอดนะ
นะพี่น้องกินข้าวเช้านำกันค่ะ
แซ่บแห้งค่ะต้มไก่แซ่บไก่
แล้วเราก็จะพักผ่อนแล้วก็คืนนี้เจอกันยวนบ้านโคกราม
บ้านใกล้
น่าเชื่อใกล้ๆมาเด้อพี่น้อง
เป็นวันพิเศษสำหรับแม่แนน
พิเศษยังไง
หนูกลับบ้าน
ว้าย
ไม่ต้องรอ
ตู้ให้เขานะว่าว่าเป็นวันพิเศษสำหรับเขา หนูกลับบ้านเป็นวันพิเศษสำหรับแม่แนนพอนะ หนูไม่คิดว่าแม่จะคิดถึงหนูบ้างเหรอ เพื่อน
ป้าว่าสินอนน้ำอยู่ป้าก็เลยสิเปลี่ยนใจแล้วล่ะ
ๆก็บอกว่า
เปลี่ยนใจไม่ได้นะคะ
อ๋อป้าสิเปลี่ยนใจแล้วป้าบ่เอาแล้ว
เปลี่ยนใจไม่ได้
ก็บอกก็บอกว่าอย่างนอนน้ำมันที่แรก
ป้าบ่เอาแล้ว
มีอันมีสัตว์เลี้ยงออกมาทักทายใช่ไหม
ไม่ไหวเลย
ใจมันอะผากเลย โอ้ย นึดหลาย
ป้าขออนุญาตคืนคำเบาเด้อ
ไม่ได้
บ่
หมู่เขาบ่หมู่เขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแหมเจ้าของเลี้ยงเห่าโอ้ย
ป้าขออนุญาตคืนคำพูดนะ
ลูกสาว
ไม่ได้นะคะ คือคำพูด
ปาดอีแม่ได้ยังงั้น
มานอนนำเด้อ
ไป
ซุปหน่อ
ว้าว
ว้าว
อาหารฝรั่งเศ
ไปของแสบเข้ามาแล้ว
ส ซุป
เอาสิ
เอา
โอ้ได้แล้วที่เรา
ปาด
สิ
คุณแม่ทำซุป
ค่ะ
ซุปที่แบบว่าต้องใช้ซ้อนซด
ที่ว่าติเป็น
แต่จะแซ่บ
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรป้าจะเธอเป็น
ไม่ใช่ค่ะ เป็นซุปที่ต้องเอาข้าวจ้ำ
ไป
โอ้ยแซ่บ
อ้าวถั่ว
อาหารฝรั่ง
นี่แหละของ
รีบกินรีบนอนนะคะทุกคน เจอกันคืนนี้บันโคกลามบ๊ายบาย
ปฏิโทที่ถังตัวนั้น
เงือก เงือกยิ้มเปื่อยเปื่อย
เอาคือเป็นจังสัน
โอ้ยไผสิล้ำไทยเนาะบัดที่นี่เนาะเนาะ
ไม่